ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของลำไยนะครับลำไยเห็นไหมฮะลูกใหญ่มากเลยนะครับ7เหตุผลดีๆทำไมเราต้องควรจะกินลำไย ข้อหนึ่งก็คือลำไยเนี่ยมีส่วนช่วยในการบำรุงหัวใจ 2ป้องกันโรคมะเร็ง 3ลำไยเนี่ย ดีต่อกระดูกนะครับมีกับเรื่องแคลเซียมต่างๆทำให้กระดูกแข็งแรง 4ต่อสู้กับโรคโลหิตจาง 5บำรุงสายตา 6สุขภาพช่องปากแข็งแรง 7ชะลอความแก่นะครับ เพราะว่าในลำไยเนี่ยมีสารเรียกว่า anti aging อันนี้ดีมากๆเลยนะ ถ้าทานลำไยแล้วเนี่ยนะครับ ร่างกายจะสดชื่นแข็งแรง อันนี้เราจะมาแนะนำลำไยวันนี้ลำไยพันธุ์เบี้ยวเขียวลำไยพันธุ์เบี้ยวเขียวเนี่ย เป็นลำไยที่เรียกว่าเป็นลำไยสายพันธุ์โบราณ ลำไยสายพันธุ์โบราณตัวนี้หาทานยากมากนะครับ ปีนี้ออกมาน้อยมากๆนะครับ ปีนี้ออกมาน้อยมากๆ ขอย้ำเลยออเดอร์ต่างๆที่สั่งมาเนี่ย แทบจะไม่พอส่งเลยนะ เรามาดูกันนะครับลำไยเบี้ยวเขียวนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไปอยู่ที่สวนเบี้ยวเขียวลำไยลำพูนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารับ pre-order พันธุ์เบี้ยวเขียวลำไยลำพูนของเรานะคะใครสนใจอยากทานเบี้ยวเขียวลำพูนป่าเส้านะคะลูกโตๆแบบนี้ เดี๋ยวหนูให้ดู ลูกโตๆแบบนี้ นะคะ แล้วก็เนื้อจะเป็นแบบนี้ แกะเนื้อให้ดูเลยนะคะ หวานกรอบอร่อย1 ปีมี1 ครั้งเท่านั้น ตอนนี้แววรับ pre-order นะคะใครอยากทานเดี๋ยวทักแววมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราจัดส่งนะลำไยเบี้ยวเขียวเนี่ย ได้ชื่อว่าเป็นราชาของลำไยนะ King of ลองแกนเลย 5 กิโลเนี่ย699 บาทตอนนี้นะ 5 กิโล699 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับลำไยเบี้ยวเขียว สนใจก็ทักมาได้นะ มาก่อนก็เราจัดให้ตามคิวนะครับ ขอบคุณครับ